สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ มาต่อ อี พี สองน้ำเพ่นเด้อจ้า ตอนนี้กับไอ้น้อยกำลังสิใส่มองแล้วก็วานแหไปน้ำเนาะจ้า ไปเบิง อี พี สองน้ำกันเด้อจ้าว่ามื้อนี้สิใส่มองสิหมานบ่มื้อนี้ปลาหลายเป็นพิเศษจ้าเพ่นก็เลยมาเฮ็ด อี พี สองให้เบิงนะจ้าไอ้น้อยใส่อยู่ไกลๆพุ่นจ้าพุ่น ใส่ตัดให้ที่เฮาวานได้ปลานิ่นแล้วก็วานได้ปลากระตึบวานได้ปลาสูตรอยู่มื้อนี้นะจ้าตรงนี้มื้อนี้ปลาหูสึกว่าขึ้นหลายแห้งจ้าเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดคลิปแบบต่อเนื่องคลิปแบบยาวๆให้เบิ่งเลยนะจ้าแต่ก็บ่ฮู้ว่ามองของเฮาสิติดบ่ดอกจ้าเดี๋ยวมารอลุ้นรอชมนำกันจ้า กลางโมงเสร็จแล้วก็ติดเลยจ้าปลายังไงน้อย
ปลด
โอ้ยเบิ่งแน่จ้านี่ ติดปลาหลุดเลยอุ้ยนั่นน่ะปลาขาว
เออ อุ้ยหลุดเดี๋ยวปะ
อ่ะ ปลาขาวหลุดซ้ำ ถุงปลาตอนนั้นถ้าไปเทไว้แล้ว ปลาขาวเลยหลุดมือซ้ำ
มันบอกตัวน้อยปลาขาว
เอิ่มปลาขาวตัวน้อยแต่วานแหก็หลุดแหหมด
ใช่
โอ้ปลาหลุดใส่งามอยู่นี่ แต่วานแหก็บ่ถึงแหแสดงว่าหลุดแหเฮาเนาะ วานแหหลุดอ่อนหลอดแห
โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยจับ ก็ใส่ให้หม่องเฮาอั่นว่านแหนั่นล่ะจ้า ว่านแหที่ได้ปลานิลปลากระตึบ แต่ว่าหม่องหม่องอันหม่องน้ำท่อน้ำไหลหม่องนั้นบ่ทันได้ไปว่านเนาะ
อืม มันเสียนี่ดิดีด
ดีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยจับให้บ่เอาเดี๋ยวเอาถุงออกให้บ่
บ่ มาเนี่ยใช่นี่
เอออะ เขาย่านมันหลุดมือเออโอ้ ตัวแรกแหกหมานแล้ว แล้วหอยกระติด อู้น่ะติดอีกแล้ว
โอ้ยมันสิขาดด้วยนี่
โอ้ขาดเด้อ ปลาขาวหน่อย ปลามื้อนี้แล่นอย่างคักเลยแหละมื้อนี้ ค่อยๆดึงเด้อแหสิขาดเด้อ โอ้ยขาดซะเนาะแหเนาะพุ่น หัดวานแห หลานไส้กับหัดวานแหพุ่น ขาดซะเนาะแหเนาะ โอ้ ปลากระแยงตัวไหน ปลากระแยงคือปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาว
ใส่เบอร์ใหญ่
เพราะ อืมเพราะเขาเจ้าว่าโอ้ถือกหลายคักหลายแน่ละแม่ รอบนี้ปลาขาวก็หลายอยู่
เอาขึ้นจังไหน
ก็ค่อยๆดึงขึ้น เออค่อยๆดึงขึ้นเอาไส้ศอกกันแหม
ต่อข้างได้ นี่แม่จับมือนี่แล้วแม่
โอ้เห็ดดีป่ะ
ใส่ศอกข้างหนึง
คือสอบข้างเนี้ย
อู้พุ่นอีน้อยปลาอีหยังอีกกัน โอ้น่ะหลุดหลุดหลุดเด้น้อยหลุดเด้ มันตะปลาขาวหน่อย
กระสูตร สุดร้อย
อันนี้ปลาสูตรติ
อืม
อืมปลาสูตร แหเฮามันแหทีอ้วนมองเฮาทีเนาะมันก็เลยได้แต่ปลาขาว
ปากคอได้ติ๊กติ๊ก มันหาปากคอดิ
ปากท่อขาดเด้อ อืม หลานไส้ก็หัดหว่านแหพุ่น หัดว่านแหว่านก็บ่เป็นดอก
อืม
เฮ้ยได้ปลา
ได้ปลาอหยัง <laughs> ได้ปลาเลยติ
ปลาขาว
<laughs> ได้ปลาขาวเสย <laughs> โอ้นางเจ็บอยู่หั่นว่านแหบ่แตกก็ได้ปลา โอ้มื้อนี้ตั้งปลาหลายอีหลี โอ้น่ะดิ
ได้ปลา
เดี๋ยวจะเอาใส่ถุงติ๊ก เหมือนเลยแม่นบ่ เพิ่นแวะเอามาเบิ่งจ้ะ อืม
ไปใส่ไปใส่
รับโทรศัพท์
เนาะ เออ ยังเป็นหยัง เออพ่ออยู่บ้านเหยสอ แม่มึงกำคน เออ พ่อไปส่งเนื้อตะสวน
รอลุ้นรอบนี้นำกันเด้อจ้า อู้นั่นดองขึ้นแล้ว
ว้าวไหนปลาได้ยังนี่
ฮะ นั่นรอบแรกอยู่ในอันนั่นถุงนั่น อยู่พูดแม่อยู่ในกับหน้ารถแม่หน้ารถคันดำ
อ๋อ อ๋อ แวบมันเป็นไม้บ่อยู่บ่หันโอ้ยข้อแมน
จริงเหรอ
ถึกบ่
ขาว
ปลาขาวโอ้ยมันก็ดีไปนั่นตัว
อืม
นะ
มัน
สองหามันบ่
สองหา
โอ้โหสุดยอดเลย
ได้ได้หลายแต่ปลาขาว
มันไม่กินแล้วข่อยที่ซื้อไอ้ สองศูนย์สองห้าสามศูนย์ เอาไว้ว่าจะกินปลาหมูเนี่ยมันบ่กินปลากิน
หลายตัวจะได้ไหนหน่อย
จะไปรถ
สี่ตัวเพิ่นได้หาตัวเพิ่นได้ไหนหน่อย
ไล่รถไล่ไป
<laughs>
บาทเดียวบ่นี่
จ้า
ฮะ
นั่นแล้วก็แล้วอันบ้านแล้วก็เอาขึ้นไปไว้
อุ้ยมันแม่นบ่นี่
แม่อยู่ในหม่องเดียวกันหมดเลย
ไป
เอาไปไว้เบิ่งหันแล้วก็เลยเอาอันนี้มาใหม่มันหนักแขน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดร้อนปะนี่นะ
จ้ามื้อนี้ปลามันหลายแหม
เอ
รู้สึกว่ามันหลายเป็นพิเศษนะมื้อนี้
อ ฮ่าฮ่าฮ่ามื้อนี้จะได้หัวจังมี
<laughs> สุเที่ยนี่วานบ่ได้เด้
ไปมาลองทุกมือพ่อพ่อ
ฮะ แต่เมื่อวานนี่ดิ
ไปมาก็ทุกมือ
ดิ
เต้
ถ้ามันถือห่างๆซะล่ะบ่เคยถือปลาใหญ่อยู่นี่จักเที่ย
เปลี่ยนซื้อไหมไหม
ฮะ
เปลี่ยนซื้อไหม
<laughs>
สิได้เปลี่ยนซื้อใหม่อยู่ดอก
เออ <laughs>
มันลงมันอันนี้มันเบิ่งอากาศเมื่อไรมัน
โอเคโอเคมันหูแล้วนี่ปลามันลงแล้ว
นะ
มื้อวานนั่น
เอาคือมามาปลานี่
ไอ้ยังว่าบ่ทันได้ขึ้นไปหม้องนี้กะ ให้ให้เดียวได้เลยแหม ให้เดียวนี่ล่ะยังขึ้นไปบ่หันบ่ทันได้อยู่
คือแล้วคือแล้ว
<laughs> เขาเจ้าแวะมาเบิ่งจ้ะ น่ะเด้ไอ้น้อยเจ้าสิทธิ์กลับไปกลับมาอยู่ เห็นบ่ เห็นบ่ เออ รอบนี้หมานแตะปลาขาว คนวานก็เริ่มล้าแล้วจ้า เริ่มเมื่อยแล้ว หืม ตึกบ่
อะไรนั่นนะ
ตึกตึกอยู่ติ ตึกตึกตึกแหแล้วจ้า ปลาหยัง
ของไม่ว่าโอ้
ของไม่ว่าไม่รุดหมดแล้วติ
ของงา
อืมโอ้รุดแหซ้ำ อู้ อู้ อู้มันมาเลยเอาเอามามาเก็บใส่พ่อเร็ว
ปลาเนี่ย
มามามาเก็บใส่พ่อเร็ว
ปลาสูตรยักษ์
ปลาสูตรอืมปลาสูตรไง กิติ๊กโปดใส่
นี่มันสิสะบัด
ไปใส่พ่อหน่อติ๊ก
ตีโคไทยไหม
ติ๊กหรือพ่อหน่อเมียแล้วนั่น หน่อเมียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับดีๆจับดีๆเด้อ
เดี๋ยวมันสิฟุ้งมาน้ำเลย
เศร้าเมียก่อนหน่อยๆมันเมียเมียกับเศร้าเมียก่อน ปลามันนี่หลายคัก
พัดสูตร
อืม
เร็ว
เป็นบ่น้อนี่น้อ มาไอ้น้อยบ่ม่อมเจ้าดอก
ไปกันให้บอกลูกเจ้าพี่พี่
อย่าบอกลูกอย่าบอกอย่าบอกให้พ่อปลด ฮ้อนฮ้อนยายหมองก่อนมามันฮ้อนแห้ง มามาลูกนี่มาปนหมองห่มๆนี่
ว้า นั่นตัวจับปลานั่น
เออ
ตัวตัวจับปลาสูตร สูตรอ่ะ
เบิ้งถอยก็ลูก
ให้พ่อเฮ็ดบักหลายเฮ็ดบ่ได้ดอกลูก
ก็ได้ปลารูตอนไหน
ปลารถถึกมองอันเด้ ปลารถถึกมอง
ยังมันสิสะบัดให้ลูก
สะบัดมันสะบัดได้อลูก
มันสิสะบัดนั่นให้
โอ้รอบนี้ได้หลายเลย
เอาใหม่ทุกคน
อืม
อืมฟังนี่ก็คือตัวละ
อืมคืออยู่
เออคือคือคือ
วานยังมาท่านเด่นรอบอันอันให้หน้าอยู่
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้แหม่
ตัวใหญ่เลย
ว้ย ปักโอ้โห ปลาตัวนี้คือเข่าว่ะ ปลาสูตร
ว่ามันอยู่ตรงคนหวาน
โอ้ย แหซื้อมาจากร้านไหน
ร้านนั่นละร้านเก่า
มันเอาเอาพันหาแหม่บ่ลดแหม่
พันหาคักๆแล้วนี่พันหาแล้วเฮียอันนี้
ไปถามแล้วสองเที่ยวหรอ
เพิ่นบ่ลดเลยแม่นบ่
ลดให้แน่
แสดงว่าแหเพิ่นหมานนี่ล่ะ
มา
ไม่ได้หน่อย
ลดให้จักสองร้อยแน่ก็บ่ลดให้เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหมุนไปอีกหมุนไปอีกเออหมุนไปอีก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไปลงลงลงหมองน้ำไหลแห้ง
ถอยมามามาไปไปไปให้สั้น
บึ๊บหนึ่งนี่โอ้ยเอาขึ้นมาเบิดดอกปรากฏ
มันสิบ่ของติฮะ
บ่อย่าไปบ้านเว้าไว้สละ
อืมของเนี่ย
ของแล้วเขา
ไปน้ำแหเลยแล้ว
โอ้ยยังมีเหลืออีก โอ้
รอบนี้ได้หลายเลยล่ะบ่แม่นจะได้ห้าโลแล้วบ่
เออคืออยู่อันอันนี้นี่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 ไปเป็นลาบเนาะลาบเหนียวเนาะลาบอันนี้ปลาพื้นลาบโอ้ยปลาไอ้สูตร
อืมปลาสูตร
ลาบแซ่บ โอ้ยจะข้าวเจ้าขึ้นกว่าก็สิกลับมามาเอา
เออมารอลุ้นมองรอบนี้น้ำกันจ้าบ่หัวจักสิติดบ่ คือสิติดรอบเดียวนี่บ่โอ้นั่นดิ ให้ปลาขาวหน่อยตัวนึงอยู่ ติดแต่ปลาขาวหน่อย
มันก็ไหลได้มันไหลได้เอง
เออได้ปลาแล้ว
เออ ปลา ปลาขาว
ติ๊กติ๊ก ติ๊กกวนตึง
ว่าน่ะดิ หลายอยู่ตัวนั้นน่ะ
บักติ๊กกวนตึงบักหาหำเสีย บักหาหำเสีย
น่ะมันเล่นมองนั่นมองเก้านั่น นี่เล่นมองนี่ไป
อันนี้ปลากระเติบ ปลากระเติบปลากา อันนี้ปลากาน้อย
เนี่ยนั่นมาเหรอ
ใช่
เสียงรถ
อ๋อเราอยู่บ้านเสม็ด
แล้ว บาดนอนจากตื่นก่อนเขาเฮ็ด
อ๋อ
เขาเฮ็ดให้
เฮ็ดหมู
เอองัว
มาไหล ถึงหยัง
เล่นมองนั้นบักต่อตัวห้องต่อยามา
เอาติดอีกแล้ววะ ติดมองก็ติดดีดีดีจ้าติด ตลอดสายเลย
หอยเซอรี่นี่นี่
เขาเจ้าหว่านปุ๋ยติ เสียงเขาเจ้าหว่านปุ๋ย อืม ปลาขาวมันแล่นอยู่เนาะ นี่ ติดแต่ปลาขาว
ใส่ทอกันเด้
เออ สุดเทียได้ปลาขาวเนี่ยพักกันดีใจว่าสั่นมื้อนี้ปลาแห้งหลายมื้อนี้ปลาหลายแห้งโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกแล้วล่ะจ้า ปลาหลายแห้งโพดมื้อนี้ เมื่อยไอ้น้อยว่านแหแล้วก็เมื่อย หม้องอันนี้บ่มีดอกหม้องน้ำไหลนี่ สุดแล้วบ่ จ้าไปเบิ่งผลงานข้างบนน้ำกันเด้อจ้า สิกลับบ้านแล้วจ้าค่ะเบิ่งเบิ่งนี่ถุงนี่เฮาใส่หม้อแล้วก็หว่านแห อายุอันคลิปหลังๆนะจ้าตัวนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งที่เฮาหว่านได้จ้าเดี๋ยวเพิ่นสิเทร่วมกันให้เบิ่งเด้อจ้าว่าเฮาใส่หน่อยได้หลายส่ำใดจ้า ถุงนี้ที่ไอ้น้อยใส่หม้อแล้วก็หว่านแหรอบสองจ้าเป็น อี พี สองเนาะจ้าได้กะ ประมาณครึ่งกิโลอยู่จ้านี่ได้ปลาสูตรปลาขาวปลากดแล้วก็ปลาลดติดมองเนาะจ้าส่วนตรงนี้ก็เป็น อี พี แรกนะจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิเทร่วมกันให้เบิ่งเด้อจ้าว่าได้หน่อยหลายๆส่ำใดมื้อนี้จ้าปลากะหลายคนก็เมื่อยจ้าเฝ้าน้ำปลาหลายก็เลยเมื่อยเมื่อยแดดก็ร้อนจ้านี่อันนี้เป็นปลาที่เฮาหว่านได้รอบแรกค่ะ มันก็สิมีปลาขาวปลา กระเติบปลาอีหยังก่อนอีกจ้าบ่เป็นปลากระเติบไหมค่ะปลาสูตรอันนี้ปลานิ่นที่ติดมานี่ก็เป็นปลากระเติบจ้าเดี๋ยวสิเทร่วมกัน นี่แต่ตัวงามๆเลยจ้าเดี๋ยวสิเพ่นสิเทร่วมกันก่อน เดี๋ยวเพ่นสิเทร่วมกันก่อนจ้าว่ามื้อนี้เฮาได้หน่อยได้หลายส่ำใดสิให้เบิ่ง หมดถุงไป นี่จ้าผลงานมื้อนี้ป้าดได้หลายคักมื้อนี้จ้าพี่น้องมึงแน่พุ่นได้ปลาหลายอย่างเลยจ้า เดี๋ยวเพ่นสิพี่ให้เบิ่งคักๆ ปลาขาวปลากระเติบ ปลานิ่นมื้อนี้หมานหอดปลานิ่น จุห่วยเฮาคือจังมีปลานิ่นบูนี่จ้าเบิ่ง นี่ก็ปลาสูตรโอ้อันนี้ปลา อีหยังก่อเคินปลาโกดจ้า ได้หลายอยู่จ้ามื้อนี้ปลาสูตรได้สองตัวไม่แต่ใส่ซ้ำนี่เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เพ่นกสิกลับบ้านก็เด้อจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้าสวัสดีค่ะ